สวัสดีครับ ช่องไทยลำปาวบ้านดงน้อยครับ พามาเบิงวัดป่าภูสิงห์ ของอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เป็นสถานที่วัดป่านะครับ ขึ้นไปบนเขาพูนแหละครับ ขึ้นไปบนเขา ขึ้นไปบนเขาไปไหว้พระด้านบน ถ้าขึ้นไปด้านบนก็สิมองเห็น อำเภอสหัสขันธ์ทั้งอำเภอเลยนะครับ สิมองเห็นเขื่อนลำปาวมองเห็นสะพานเทพสุดา วิวทิวทัศน์สวยงามเลยทีเดียวครับ ปีใหม่นี้ แนะนำสำหรับผู้ที่สนอกสนใจทริปไหว้พระ ทำบุญ เก้าวัดก็อย่าลืมแวะวัด ป่าภูสิงห์ ถ้าเอารถส่วนตัวมานะครับก็จอดไว้ด้านล่างนะครับ ด้านบนก็จะมีรถ สองแถวอยู่ด้านล่างนี่แหละครับ นั่งขึ้นไปอ้อมไปด้านหลังขึ้นไปข้างบน ถ้าผู้ใดย่างบ่ไหวหรือว่า หรือว่าอยากออกกำลังกายก็ได้ครับ ออกกำลังกายย่างเพื่อได้บุญเนาะได้บุญย่างนับบันไดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เคินบันไดสวรรค์ นับบันไดขึ้นไปเรื่อยๆ ข้างบนก็สิมีร้านอาหารมี มีร้านอาหารมีร้านขายเครื่องดื่มนะครับ ขายน้ำขายของกินนะครับ อยู่ด้านบนพูนแหละนะครับไหว้พระเสร็จแล้วทำบุญ นั่งพักผ่อนแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์มีหม่อง ถ่ายรูปเซลฟี่สวยงามนะครับสิเห็นอำเภอสหัสขันธ์ เห็นเขื่อนลำปาวเห็น สะพานเทพสุดา วิวทิวทัศน์ของอำเภอสหัสขันธ์ แทบทั้งอำเภอเลยครับ วัดป่าภูสิงห์นะครับ ส่วนอำเภอสหัสขันธ์ก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลายหม่องนะครับ สำหรับทริปปีใหม่เที่ยวเก้าวัดไหว้พระเก้าวัดก็เชิญชวนเลยครับ มาที่ จังหวัดกาฬสินธุ์หรือว่าอำเภอสหัสขันธ์ นะครับ วัดอยู่ติดๆกันวัดป่านะครับบ่ว่าจะเป็นวัดภูคุ้มเขาวัด เทพนิมิตรวัดหลายวัดนะครับ อยู่ละแวกนี้ กับ มาทริปเดียวนะครับ สามารถมื้อเดียวเก้าวัดได้เลยครับ บริเวณใกล้เคียงนี้ครับ ขอบคุณกับการติดตามช่องไทยลำปาวบ้านดงน้อยครับ พาพี่น้องมาเที่ยวนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดแจ้งเตือนครับทริปนี้เอาไว้ครับส่ำนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าครับผม สวัสดีครับ